โคตรโกงไอ้เหี้ย รถโคตรโกงเลย รถโคตรโกงเลย คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก กูเป็นเด็กเหี้ยนี่กูยอมรับ เรื่องเชี่ยเชี่ยไม่มีใครลองครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพี่บอดี้ที่ยังหลงเหลืออยู่ในเกม Speed Drifter เกมที่เคยรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ เกมที่ทุกคนต้องเล่นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ผู้ชายผู้หญิงเพศไหน LGBT พัททุกอย่างทุกเพศทุกวัยทุกอายุต้องเล่น แต่ตอนนี้เหลือคนเล่นอยู่ไม่ถึงหมื่นคนมั้งนี่ในประเทศไทย คือตอนนี้เกม Speed Drifter มันแบบแทบจะร่อยหรอผมเริ่มกลัวมันปิดตัวลงอะครับโอ้ผมโคตรกลัวเลยเพื่อนๆอยู่อีกไม่ถึง 2 ปีอะเพราะว่าเกมนี้มันก็เท่าจริงเข้าปีที่ 3 แล้วครับมัน 2 ปีกว่าแล้วเกมนี้นะสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ไม่ค่อยได้รีวิวแล้วคนเลิกเล่นกันมาเยอะแล้ว วันนี้ทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วเห็นอะไรอะมาที่ร้านค้าสิผมก็งงเหมือนกันว่ามันมีอะไรมาใหม่ ผมจะเปิดให้ทุกคนได้เบิ่งตากันเข้ามาที่โรงรถนะครับเข้ามาที่รถนะครับผมแล้วก็ยังไม่มีนี่ S Adjudicator อ่านถูกป่าวะ Adjudicator Adjudicator
Adjudicator.
Adjudicator
Adjudicator.
Adjudicator แต่ผมขอเรียกว่ารถ Adjust ละกันนะครับผมนะเขาเรียกกันอย่างนี้นะมันมาเร็วเกินเหตุว่ะมันแบบมันมาเร็วว่ะทุกคนที่แบบรอผมเปิดก็รอไปแล้วกันผมอยากจะบอกว่ามันมาเร็วไปอันดับ2เซิร์ฟจีนดูตารางอยู่เหนือเอสตาเกเซอร์อยู่เหนือ Infernal Warrior อยู่เหนือ Sky Devouring เถ่าทายอยู่เหนือแมคคาเรนอยู่เหนือ Eternal Night Mona อันดับ2เซิร์ฟจีนก็แปลว่าอันดับ1เซิร์ฟไทยไงเพื่อนๆโอโยนหมวกไปเลยแล้วกันหัวโล้นครับผมบวชมาไง ช่วงที่ผม stream ก็มีน้องบอกว่า พี่มอสขอ filter skinhead นะครับกูไม่ใช่ใส่ฟิลเตอร์ครับหัวกูโล้นครับน้องครับมาพูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วผมขอสุ่มเลยแล้วกันนะครับผมมีเพชรอยู่ มันเยอะไปอะบางทีอะ105,300 เพชรบางทีมันก็เยอะไปนะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดอ๋อ <coughs> ทุกคนอาจจะสงสัยพี่มอส105,300 เพชรใช้ซื้อรถได้กี่คันก็ประมาณสัก10 คันนะครับคลาส A อะไรอย่างนั้นน่ะนะครับผมมีเพชรอยู่ 105,300 กับไอ้ลูกเหลืองๆที่ต้องใช้ในการสุ่มอีก67 อันนะครับมาดูกันว่าผมจะหมดไปเท่าไหร่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 เพชรไปผมว่าไป10 ครั้ง เฮ้ยมีคนต่อรองราคาป่ะ มันมีการต่อรองราคานะครับจะได้ทำให้ซื้อแคปซูลได้ถูกขึ้นนะครับผม10 วันมาละผมไม่พร่ำพี่พีพออะไรทั้งนั้นผมจะสุ่มไปเรื่อยๆเลยละกัน กูทำกันมาเองทั้งหมดลายเลยครับไม่แฮ่เดี๋ยวมีผมว่าผมน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 95,000 เพชรไปอะผมเดาเลยผมเหลืออยู่ประมาณ 95,000 เพชรไม่ต่ำกว่านี้ถ้าสมมติต่ำกว่านี้คือเลย10,000 เพชรแล้วอะเอาแล้วไม่ขยับแล้ว Speed Drifter ไม่ขยับแล้วที่ไม่ได้เห็นมาอัด Speed Drift เพราะว่าผมคิดไม่ออกว่าจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรไงคือแบบกูจะทำคอนเทนต์อะไรดีวะถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกได้กันครับครั้งนี้แหละ เฮ้ย กูทำกระเบงช่างบอลลาฮันไลครับไม่แฮเดมี อุ้ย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 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ะเพื่อนๆใช้เพชรไปทั้งหมดนะครับ 9,200 เพชรผมบอกแล้วไม่เกินหมื่นโอ้โหอยากได้ skin ว่ะ skin มายังวะเนี่ย skin เป็นสีหยกหุ้ย เพิ่งเห็น เย็ดเข้ เย็ดลูก skin โคตรเท่คือเอาบอกตรงผมเป็นคนชอบไม่ชอบสีแดงอยู่แล้วถ้าแบบ skin นะดูดิ มีเข็มไม้บอกด้วยดูดิ เอฟเฟกต์นี่เป็นรถคันแรกที่มีเอฟเฟกต์ขนาดนี้เลยเหรอดูดิ อวยเกินมันเป็นสีแดงส้มฟ้าเหลืองเทายังไม่ได้ใช้งานโปรดติดตามตอนต่อไปผมว่าผมลงคลิปเนี้ย skin น่าจะมาแล้วเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาไงครับ skin น่าจะมาอีก late อีกนิดนึง skin ชื่อแชมเปี้ยนเดี๋ยวผมจัดแล้วกันการปรับแต่งนะครับผมเคยยกมาทางขวาคือสาย Quick Boost Power นะครับแรงส่ง up มาตรงกลางก็คือสาย Quick Boost Power นะครับเชื้อเพลิงดิกยาวเทอร์โบ up มาทางซ้ายสาย Quick Boost Power ระยะเวลา Quick Boost แล้วก็ End Tank ด้านซ้ายเหมือนกัน Mini Boost Quick Boost Power นะครับคือสายเลี้ยง boost นั่นเองสาย Quick Boost อะครับค่า stat รถนะครับผมจะเน้นไปทาง speed ดู speed โคตรพุ่งแล้วก็ Power กับ turn นะครับก็คือพุ่งแรงแล้วก็เลี้ยวดีนะครับผมคุณสมบัติพิเศษทุก13วิจะได้รับ mini boost 1ครั้งถ้ายังไม่ได้ใช้จะสามารถเก็บได้ไม่เกิน2ตัว mini boost ครั้งแรกหลังจากกด CW Boost แล้วจะเพิ่มความเร็วสูงสุดได้อีกอ่ะไปลองเลยละกันอันนี้เดี๋ยวให้ดูรถก่อนดูรถแล้วกันสวยปะล่ะ สวยปะล่ะโคตรสวยโคตรเท่ดูดิแต่ผมอยากได้ skin แล้วอะ ผมอยากได้ skin แล้วอะทุกคนมา test skill กันหน่อยนี่ผมไปเปลี่ยนชุดมาเป็นตัวผู้ชายนะครับผมก็จะเท่ๆหน่อย ไป ความเร็วปกติ 202.5 เลยเหรอเดี๋ยว ให้มันแรงอ่ะ CW W 309.8 ครับผม CW W 309.8 เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเห็น mini boost เมื่อกี้ป่ะดูดิ มันเป็น mini boost ที่มันเกิดขึ้นได้เองครับผมภายใน13วินะ ดูรอดูเลยถ้าเป็น26วิมันจะขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เห็นปะเห็นปะ ดูดิ mini boost ฟรี1อัน CWW 309.8 นะครับผม WC W 292.6 WC W 292.6 .7 แล้วกัน.7 CW W โอ้โห เฮ้ย ทุกคนรอดูนี่นะ ดูนะ mini boost ฟรีใช่ปะ CW W W 318.3 what CW W เฉยๆอ่ะ 309.8 แต่ถ้า mini boost มาอีกอันหนึ่งอ่ะดูนะ CW W mini boost ขึ้นมา 318.3 วิตาแรกของเราอ่ะดูดิครับเพื่อนๆด่านลูกรักผมมาครับมาดีมาดีมาดีเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมใส่สัตว์เลี้ยงว่าเมื่อกี้ไป test มาเหมือนจะลืมใส่สัตว์เลี้ยงเอ้าแฟชั่นผม126เองเหรอ ลืมใส่สัตว์เลี้ยงครับ131ถ้าผมใส่สัตว์เลี้ยงนะ144ครับเพื่อนๆรถคันใหม่อะครับ adjust แต่มันไม่ค่อยเด่นเลยว่ะต้อง skin นะครับรอ skin มันมาก่อนนะมันก็จะอาจจะแบบยังไม่ชินหน่อยนะเพราะว่ามันมี mini boost ขึ้นมากดให้อีกหนึ่งอันอะจะชินป่าวะมันมี mini boost ขึ้นมากดให้หนึ่งอันไงรอดู adjust โอ้ย อะไร เจอปาดหน้าไปดิครับ รู้จักกระเป๋าปาดหน้าค่ะเพื่อน ดูดิรถมาเร็วเกินจม passive ด้านบนซ้ายเห็นปะ ยังไม่มาเลย มาแล้วมาแล้วในตัวมาแล้วไปดิไปดิโอ้โห320กว่าเลยเหรอเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่วะนะ โคตรโกง โอ้โหโกงใช่ไหมเลี้ยงบัวไม่ติดยังเลี้ยงได้ฮะคิดดูดิ รถโกงเกิน ไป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  โอ้โห ผมจะกด ในโตโอ้กดในโตยังไม่ได้เลยครับเพื่อนเร็วเกินนี่ W ไปครับ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ดูตรงนี้ดูนี้ W W โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ผม advance ไม่ติดไงผมเลยไปใช้ mini boost ที่มันมาให้กับpassive รถ W W W 318 โนสัตว์เลี้ยงนะครับนี่โนสัตว์เลี้ยงนะ โอ้ย พลาดว่ะ ไปได้อยู่ โอ้ยกดผิดกดผิด โอ้โหว่าจะเอา new record โชว์ซะหน่อยตานี้ ไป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 โคตรโกงโคตรโกงไอ้เหี้ย โคตรโกงเลย โคตรโกง โกงเกิน ทุกคนเห็นเมื่อกี้ปะคือถ้าเราไม่ได้กด mini boost ที่มันแถมมาให้ไอ้สีม่วงครับ mini boost เราอีก13วิเราจะได้มีอีก1อันเป็น2อันแล้วดูดิไม่ต้องกด nitro เลยเลี้ยง boost แต่เวลาผม 1.39 คือผมงงกับ skill ไงถ้าสมมติเราเล่นแบบนี้เราต้องเปลี่ยนลายวิ่งเป็นลายเลี้ยง boost นะครับผมมันต้องแบบสัมพันธ์กัน มี adjust หรือเปล่าครับเฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย เฮ้ย adjust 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 3คันเอ็งรีบกันหนอเพื่อนโอ้โหตายแล้วตานี้ผมน่าจะแพ้ <laughs> ด่าน5ดาวด้วยไม่คุ้นชินเลยครับไม่คุ้นชินกับด่าน5ดาวเลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมไปติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยตอนนี้ผมย้ายไป stream ทาง Facebook แล้วก็ stream บ่อยขึ้นแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับทาง Facebook chatmong นะครับผมนะอย่าลืมไปติดตามกันล่ะครับเพื่อนๆนะมาดูผมอยู่ขอบผมไม่ชอบขอบด่านนี้เลยว่ะ โห รถเราโกงครับรถเราโกง โอ้โหรถเราโกงรถเราโกงรถเราโกง รถเราโกงเพื่อนรถเราโกง รถเราโกงยาฮู ก็มาดิก็มาดิ ยังไม่ได้ใช้เลยในตัวเนี่ย ใช้เลยละกัน330กว่าความเร็วตามหลังอีกครับผมสัตว์เลี้ยงอีก เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ ทุกคนมันช่วยได้เยอะเลยอ่ะ mini boost ฟรีอ่ะเวลาเราพลาดอย่างเงี้ย โอ้โหช่วยได้เยอะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มาดิมาดิ mini boost โกง mini boost โกงเขาเรียก mini boost โกง ค่า N tank มันเหมือนจะน้อยนะแต่รู้สึกว่ามันก็เก็บง่ายอยู่นะครับ นี่ W ไป โอ้ยเอาเรื่องรถโคตร OP ทุกคน overpower อะ ไป โอ้โหไม่ได้ที่สองว่ะไม่ได้ที่หนึ่งว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมที่สองก็ได้ แต่รถโคตรโกงอุ้ย ดูแล้วกันนี่แบบเล่นไม่ได้จริงๆจังๆเลยนะเนี่ยยัง new record เลยอะครับ ลอสแองเจิลก็มาดิเลี้ยง boost ได้เหมือนกันครับเพื่อนๆมี adjust adjust อีกแล้วเหรอใช่ป่ะนะ adjust เยอะจังวะ <laughs> adjust มันเยอะเกินโอ้โหอยู่ใกล้กันด้วยมาดิ สยามสยองซาหนึ่งไป ริกกี้ริกกี้โอ้โหเป๋เป๋เป๋เลยจังหวะนี้เป๋ เดี๋ยวโชว์ประสิทธิภาพ adjust ให้ดูน้องไม่ต้องห่วง เป็นไงประสิทธิภาพ adjust ผมยังไม่กดเฉยๆไอ้เนี้ยไอ้ mini boost เนี่ย มาดิมาดิ เอาลืมคาแต่อะไรเนี่ยโอ้โห CWW แบบนี้ก็ได้ครับ
It was at this moment he knew he fucked up.
ผม โอ้โหนี่ขนาดพลาดยังไม่มีใครแซงเลย กด CWW แบบ mini boost ที่มันแถมมาให้อ่ะโอ้โหโคตรโกงผมยังชอบเลยว่าทุกคน รถโกงเกิน WW ครับนี่เราพลาดเยอะขนาดไหนคิดดูดิ หน้าจุ่มโค้งแต่ก็ยังไม่มีใครแซงเราได้ครับโอ้โหพลาดอีกแล้วดูดิหายไปในแมปเลยนี่ในแรงนะครับเนี่ย ไม่ได้โมนะแต่คือรถมันโกงจริง WW ครับ โอ้โหดูดิดัวแล้วกันดัวโลดดัวโลดรถโคตรโกง เงาค่า turn ค่า turn ก็โอเคค่า turn ก็โอเค มา โอ้โหเกือบตกนะเมื่อกี้เรา ได้อยู่ครับได้อยู่ ไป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  ไปไปโอ้โหดู record ปะเนี่ยโอ้โห record ผม35เลยเหรอ ทำไงวะเนี่ย ทำไงถึงได้35วะเนี่ย สยองสันหนึ่งพุ่งปรีดก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมอัดเสียงแยกนะครับก็หลังจากที่เราได้เล่นมา 3-4 ตาแล้วบอกเลยว่ารถคันนี้ ค่อนข้างที่จะ OP นะครับ OP คือ Over Power หรือพูดภาษาบ้านๆก็คือโกงนั่นเองนะครับ ในโตม่วงๆนี่ว่าเออไม่ใช่ในโต mini boost ม่วงๆเมื่อกี้หลังจาก 13 วิที่เราเล่นไปเนี่ย มันจะสะสม mini boost ให้ฟรีอีก 1 หลอด ซึ่งถ้าเรากด CWW แล้วเรากด W อีกครั้งหนึ่งเนี่ย โคตรโกงแล้วก็โคตรแรงนะผม ค่าดีค่า turn อะไรต่างๆ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียว ค่าทงค่า turn ดีรถไม่หนักนะครับผมรถไม่หนักเลย ถึงแม้ว่า top speed จะไม่ได้เร็วมาก แต่ถ้าเรากด CWW แล้วกด mini boost ที่มันให้มาอีกอันหนึ่งบอกเลยว่าเกือบ 320 ถ้าสังเกตด่าน Scenic Hill ที่เราเล่นไปนะครับผม 330 เลย บวกทั้งความเร็วตามหลังแล้วก็ความเร็วของสัตว์เลี้ยงด้วย โดยรถคันนี้นะครับ ถ้าอยากใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพหรือแบบใช้ได้แบบถึงขีดจำกัดของมันครับ แนะนำให้ไปเล่นด่านเลี้ยง boost แล้วกันนะ โคตรเทพแห่งการเลี้ยง boost เลย ดูจากด่าน Dragon Gate ด่านแรกที่ผมเล่นแล้วกัน โคตรโกงครับเพื่อนๆ เต็ม 10 ผมให้ 9 แล้วกัน ส่วนหนึ่งที่หายไปนี่ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนแรกสภาพรถไม่ใช่สภาพรถดิ สีรถแล้วก็รูปร่างรถมันยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่ ถ้าสมมติโดนใจต้องเป็นพวก S Down Breaker อะไรพวกเนี้ยครับนะ ส่วนอีก 0.5 หนึ่งก็คือ ผมว่าไม่มีรถคันไหนที่ดีที่สุด โอ้2 นาที 1 ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดดิ่งกริ๊งด้วยใหม่ก่อนใครว่านะต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีก็โหดจริงแล้วคันนี้ สวัสดีครับ